พิเศษสุด BSI นานถึง 10 ปีหรือที่ 100,000 กิโลนะครับผมคันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวใช้เองคนเดียวนะครับ เติมน้ำมันดีเซลพรีเมียมตลอดตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ และประหยัดน้ำมันสุดๆ ถึง 17.68 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ BMW X1 sDrive 20d M Sport LCI ปี 2021 ไมล์เพียง 62,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพภายนอกใหม่กริบมากๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยเคลมสักชิ้นเดียว คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี 190 แรงม้า พร้อมกับชุดแต่ง M Sport แบบใหม่นะครับ และกระจังหน้าไตรคูปที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ BMW LED ตัวใหม่ เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน ประตูทั้งสองข้างนะครับ เป็นแบบ Comfort Access หรือว่า Keyless ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED ดีไซน์ใหม่นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับกล้องมองหลังให้อีกด้วย และยังมีลูก Kick Sensor หรือว่าเตะเปิดปิดได้อีกด้วย ภายในเป็นเบาะหนังดาโกต้าสีน้ำตาลเข้ม เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory ให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียว จอ display ตรงกลาง touch screen ได้นะครับ แตะสัมผัสเลือกฟังก์ชันได้เลย โหมดการขับขี่มีให้ถึง 3 รูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Eco Pro Comfort หรือ Sport เพื่อนๆเลือกใช้งานตามชอบได้เลย แอร์2โซนแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิแยกกันนะครับ คันนี้ยังมีในส่วนของไฟ Ambient Light ให้ถึง 6 เฉดสีด้วยกันนะครับ สภาพภายในนะครับ เบาะนะครับไม่มียับ ไม่มีย่น ไม่มีถลอกนะครับ full เต็มมากๆนะครับ ปุ่มต่างๆ คอนโซลต่างๆ ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพียง 1,590,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่หา X1 หรือ SUV ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ TC เราจัดมาให้แล้วครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook TC Quality Car หรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ